สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนเข้าสู่ช่อง bamchannel นะคะ มาพ้อกันกับน้องแบมอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ไปซื้อของเข้าร้านค้าคือเก่าล่ะค่ะทุกคนค่ะ ฟ้าวไปฟ้าวมาคือเก่าพี่น้อง ฟ้าวไปฟ้าวมาญ้อนหยังว่าติ เพราะว่าคันไปโดนหลาย มื้อนี้มีลูกค้าสิมาเฮ็ดผมนะคะทุกคน บัดทีนี้มันก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อดอกเนาะค่ะทุกคน บางช่วงก็ลูกค้าก็มาพ้อตอนเราไปซื้อของนี่แหละค่ะ ถ้าปิดร้านค้าก็คือปิดร้านทำผมนะคะทุกคน คนผู้เดียวเฮ็ดเนาะค่ะ ถามว่าเฮ็ดได้เฮ็ดคักบ่ มันก็บ่ได้เฮ็ดคักดอกค่ะ บางมื้อลูกค้าก็เงียบ ขายของคือกันค่ะ บางมื้อก็บ่ได้ขาย ขายได้ 5 ได้ 10 ตื่มกันไปล่ะค่ะทุกคน มื้อได้ 100 มื้อได้ 200 มื้อได้ 50 มื้อได้ 5 ได้ 10 ก็ดีกว่าบ่มีบ่ได้นะคะทุกคน สำหรับตัวน้องแบมเองนะคะ อย่างน้อยก็มีหลายๆ ทางมาตื่มมาซอยกันนะคะทุกคน เพราะว่าการดำรงชีวิตก็ต้องใช้เงินนะคะทุกคน บ่มีเงินก็อยู่กินยากนะคะ แม่นอยู่ไสก็ตามพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่เมืองไทย อยู่ชนบท อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ใช้ชีวิตใช้เงินคือเก่านะคะ เห็นบ่พี่น้อง หมู่เพิ่นอยู่นอนอยู่นา บ่อึดบ่อยากดอกค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ได้ข้าวมาซื้อแนวอยู่แนวอยากในบ้านคือเก่า มันก็มีแนวซื้ออยู่นะคะเนาะ พี่น้องทุกคนขา ให้ว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> น้องแบมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะทุกคนค่ะ น้องแบมก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน บางคนก็อาจสิคิดว่า โอ้ย น้องแบมมันอยู่บ้านคือสิสำบายแท้เนาะ บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้ยากหยัง บ่ได้ไปหยัง แต่ละมื้อยามมื้อเช้าน้องแบมก็ยากนะคะ แล้วก็เฮ็ดผู้เดียวพร้อม สามีน้องแบมก็บ่ซอยเลยนะคะทุกคน โดนๆ จั่งซอย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะทุกคน อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นงานของเจ้าของ ก็คิดว่ามัน เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด อันใดเฮาเฮ็ดบ่ได้ก็ค่อยเอิ้นเขา ให้เขามาซอยจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้ายาก ถ้ามันจำเป็นอีหลีก็จั่งค่อยซอยกันเนาะค่ะทุกคน นี่ล่ะค่ะ เฮาก็สิอาศัยแต่สามี อาศัยแต่คนรอบข้าง มันก็บ่แม่นนะคะ เฮาก็ต้องอาศัยตัวเจ้าของเอง แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเจ้าของเอง พัฒนาตัวเจ้าของไปนำนะคะทุกคน บ่แม่นต้องคนนั้นคนนี้บ่ซอยโน่นนี่นั่นนะคะทุกคน น้องแบมสิบ่ ไปจั่งซั้น บ่มีไผช่วยก็เฮ็ดนะคะ เพราะว่าเจ้าของก็เฮ็ดอยู่แล้วนะคะทุกคน ได้น้อยได้หลายเฮ็ดได้ เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด ค่อยเฮ็ดไปคือเก่าล่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศก็ร้อน ยามบ่ายบ่ายก็ฝนตก บางมื้อก็ตกแรง บางมื้อก็บ่ตก แดดออก แล้วแต่นะคะทุกคน เอารถไปเก็บแล้วนะคะ แล้วก็เปิดประตูไว้นะคะทุกคน ไปซื้อของก็ไปซื้อคนเดียว ซื้อเพราะว่าลูกก็ไปโรงเรียนนะคะ กลับมาก็มาจัดของ บ่มีคนช่วย ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ นี่เลยค่ะ ของไปซื้อมื้อนี้ก็บ่หลายปานใดดอกค่ะทุกคนค่ะ มาซื้อมาตื่มต่อกันไป ขนมน้อยหลาย เด็กน้อยก็เข้ามาเขาก็บ่เลือกนะคะทุกคน เขาก็บ่ซื้อนะคะทุกคน ส่วนของใช้ก็บ่ค่อยได้ขายคือขนมดอกค่ะทุกคน แต่ก็มีไว้ยังดีกว่านะคะทุกคนเนาะ นี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ พุ้นน่ะ ของเล่นเด็กน้อย บางเทื่อเขาก็อยากได้นะคะทุกคน บ่แพงดอก 5 บาท 10 บาท น้องแบมกลับมาฮอดจัดของเสร็จเรียบร้อยก็ไปอาบน้ำจักหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็มาเฮ็ดผมให้ลูกค้า ลูกค้าก็มายืดผมนะคะทุกคน น้องแบมก็สิถ่ายคลิปในช่วงสั้นๆให้ทุกคนได้รับชมนะคะ อันนี้ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนใส่ครีมยืดนะคะทุกคนค่ะ อากาศก็ร้อนร้อนเด้อพี่น้องค่ะ ก็นี่ล่ะ แต่ว่ามันก็บ่ร้อนคือตอนช่วงเดือนเมษาเนาะค่ะทุกคน มันก็ร้อน มันก็บ่ร้อนแบบ โอ๊ย ทนบ่ไหว ร้อนอีหลีตอนช่วงเดือนเมษาเนาะ อันนี้ก็พออยู่ได้อยู่นะคะ บ่ถือกับว่าร้อน ร้อนอีหลี มันมีหน้าฝนพร้อม มันก็บ่ร้อนหลายปานใดนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวทีนี้น้องแบมก็แลงๆแหน่จักหน่อย เฮ็ดแล้วน้องแบมก็สิไปหาแนวอยู่แนวกินนะคะทุกคน มื้อนี้ก็ยืนเทิงขับรถเนาะค่ะ เทิงยืนเฮ็ดผม เทิงขับรถออกไปซื้อของโน่นนี่นั่น ชีวิตก็สู้บ่ค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ถือว่าสู้บ่ค่ะ ก็บ่สู้ปานใดเนาะ สู้ต่อไปพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กับน้องแบม แล้วก็ครอบครัวของน้องแบมด้วยนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็รับชม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็เข้ามารับชมคลิปของน้องแบมก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องแบม แล้วก็ครอบครัวของน้องแบม น้องแบมก็นี่ล่ะค่ะทุกคน ชีวิตจริงเลยค่ะ ถ่ายทำจากการใช้ชีวิตจริงเลยนะคะทุกคน น้องแบมก็เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะค่ะ บางคนก็เบิ่งหัว เบิ่งผม ผมมันช่างโลดพี่น้อง มัดม้วนไว้ ร้อนหลาย มัดไว้ก็เอาบ่อยู่ ผมยาวพี่น้องคะ อยากตัดสั้น พอตัดสั้นมันก็ เกะกะคือเก่าเวลาเราทำงานเนาะค่ะทุกคนน้องแบม บางคนเข้ามาเห็นอู้ยช่างน้องแบมคือบ่แต่งตัวดีดีแหน่น้องแบมเป็นคนแบบ แต่งตัวธรรมดาธรรมดาแบบธรรมดาจนธรรมดาจนเกินไปนั่นแหมทุกคนบางคนก็มองน้องแบมคือบ่แต่งตัวสวยสวย ต้อนรับยืนเฮ็ดให้ลูกค้าแหน่ ก็ประมาณนี้แล้วแต่คนมองเนาะค่ะแล้วแต่ความถูกใจของแต่ละคนนะคะในการแต่งตัวของน้องแบมทุกคนถ้าทุกคนเข้ามาเบิ่งคลิปน้องแบมน่ะ นี่ล่ะชีวิตจริงของน้องแบมสิใส่แต่เสื้อผ้ากีฬาใส่แต่เสื้อผ้าแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนมันสบายเนาะค่ะเพราะว่าเราบ่ได้ออกไปโชว์หน้าโชว์ตาเนาะเราก็เฮ็ดงานอยู่ในบ้านเราก็รับลูกค้า เราก็บ่ได้เฮ็ดเราก็บ่แม่นแต่งตัวสกปรกนะคะทุกคนเนาะก็ มันก็อาจสิเป็นแบบแต่งตัวแบบบ้านบ้านนะคะทุกคนมื้อนี้เป็นคลิป ถ่ายทำให้ทุกคนได้รับชมแต่ว่าก็มานั่งเว้านั่งจ่มให้ทุกคนได้ฟังนะคะทุกคนค่ะนี่ล่ะค่ะบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วคิดถึงทุกคนคิดถึง FC คิดถึงแม่ๆคิดถึงเพื่อนๆทุกคนคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้น้องแบมก็ นี่ล่ะค่ะการใช้ชีวิตของน้องแบมเองก็บางมื้อก็อาจสิทำผมอยู่แต่ก็บ่ได้ถ่ายทำนะคะทุกคนบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้เฮ็ดให้ทุกคนได้รู้ว่าอุ๊ยน้องมื้อนี้น้องแบมเสียไปไสน้องแบมหายไปไสน้องแบมสิเว้าทุกคลิปเลยค่ะทุกคนก็บ่ว่ากันเนาะค่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนเห็นน้องแบมใน ทุกคลิปทุกคลิปทุกคนก็สิ ชินไปเองนะคะทุกคนขาเนาะ ก็บ่ว่ากันนะคะทุกคน มื้อนี้ก็ ขายของก็ เรื่อยๆอยู่นะคะทุกคน น้ำแข็งน่ะลงทุกมื้อบางมื้อน่ะทุกคนลงแค่ถุงเดียวอันนี้ขออนุญาตจ่มแหน่จักหน่อยนะคะน้ำแข็งก็บางเทื่อก็เว้นมื้อบางเทื่อก็ติดต่อกันนะคะน้ำแข็งก็ คือ แทบทุกร้านเนาะค่ะขายน้ำแข็งทุกคนคันร้านค้าบ่ลงน้ำแข็งก็บางเทื่อก็มีคนมาถามซื้ออยู่ร้านค้าหลายหลายพี่น้องร้านค้าอยู่หมู่บ้านนี้ร้านค้าหลายนะคะทุกคนถ้าร้านใดของน้อยเขาก็บ่ค่อยเข้าเดะพี่น้องส่วนมากน้องแบมสิได้ขายแต่ขนมให้เด็กน้อย เด็กน้อยยามไปโรงเรียนยามมื้อเช้าเขาเลิกโรงเรียนยามมื้อแลงพี่น้องเสาร์อาทิตย์นี่เงียบคัก ถ้าวันธรรมดาถ้าเขามาโรงเรียนก็พอไคอยู่พี่น้องได้ขายช่วงเช้ากับช่วง แลงเด็กน้อยเลิกหั้นล่ะค่ะทุกคนได้ขายส่ำนั้นล่ะขายของในร้านค้านะคะร้านเฮ็ดผมบางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดจักคน <laughs> แต่อยากหัวคือหยังนี่พี่น้องนี่ล่ะค่ะน้องแบมก็ยังมีออนไลน์เฮ็ดเนาะค่ะออนไลน์ก็บ่ได้ขายทุกมื้อเดะค่ะบ่ได้รับออเดอร์ทุกมื้อ มื้อใดได้อันหนึ่งก็ยังดีมื้อใดได้อีกอย่างหนึ่งก็ยังดีเนาะทุกคน นั่นล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้น้องแบมก็สิขอลาทุกคนไปแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาส่งกำลังใจเข้ามาเบิ่งคลิปของน้องแบมในทุกๆคลิปนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับน้องแบมเองก็ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนนะคะบ่เจ็บบ่จน ขอให้ทุกคน ขายดิบขายดี ผู้ใดขายของก็ขอให้ขายดีปังๆ นะคะ น้องแบมขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะทุกคนค่ะ ไปแล้วจ้า